สบายดีพี่น้องก็มาตามหนัดตามไม้เนาะตามที่เฮาหนัดไม้กันไหว,วะ่ะสิพาลงเบิ่งเขายิงแขวเนาะสิพาลงไปเบิ่งเขาถอกอยู่ทงนาเนาะพี่น้องก็มาตามหนัดตามไม้เลยกันเลยเนาะนม่สิพาอย่างหรอกไปเนาะพี่น้องก่อนอื่นก็สิพาไปเบิ่งต้นขั้นเขตก่อนเนาะพี่น้องตอนนี้ต้นขั้นเขตเป็นดอกแล้วผมมีเอืย้ย FC คนหนึ่งเน,ะนาะพนว่บาบาดต้นขั้นเขตออกดอกหรือว่าเป็นหมากอะ รีวิวให้เบ่งในเด้อแม,ม่น้องวีพ่อเนาะกะสิพาไปเบ่งนํำกันเนาะพี่น้องว่าต้นขั้นเขตดนี้มันออกดอกดอกมันเป็นไงไดเนาะหมากมันเป็นยังไงเนาะบ้านพี่น้องเสือเอิวมาจากไหนถ้าเห็นดอกกระหมากมันสิจำมันได้บอเนาะต้นขั้นเขตดที่เฮาเคยเอามาหนึ่งจํำแจวแล้วกะหนึ่งกินกับน้องไม้เผากินกับน่อไม้เนาะเดี๋ยวสิพาไปเบ่งทำกันเนาะพี่น้องอ๋อเหลื่อมตาเหลื่อมตา เริ่มตาแหงแหงตอนนี้หอดแล้วเดี๋ยวสิให้เบ่งกันเนาะโอ้ยูนิ่นๆบ่เห็นดอกเห็นบ่แจ้งเลยเนาะหรเห็นแจ้งแล้วโอ้โลมผัดนี่เมนดอกขั้นเขตเนาะ ็นดอกแล้วงงาม,งามตอนนี้แลหละน่าอีกหนึ่งกินก็ได้สูงแล้วพี่น้องสูงกว่าเก่าสูงจนถว่วมเลยโก้จนถว่วมทีป่ป่ะต้นขั้นเข็ดนี้งวบุก,กินเด้อพี่น้องถ้าเกิดละลายให้สิบเกิดหยาให้งวัวกินเลยได้นะ้ะบันเฮิชิพาเบ่งหมากละมาขั้นเข็ด มีแตนเนาะผนมหาเอาอย่างน่าแตนอันนี้เม็นหมาคันเขตเนาะมันอ่อนสำหรับหมาแก่แบบนี้เขาก็ ปีดเอาไปเผาพวกกินไปโมกกินเนะไม่ใช่พาไปเบิ่งขางนั่นอนะพามาเบิ่งขางนี่สิบเหลื่อมตาแห้งน,นนะบทตอบตะเวนเปันใดป็นิะนไดพี่น้องจือหรือยังใคเห็นบอกสื่อหน่ยเดอ้อ ผูกเนาะุ่มงามพุมงามผลก็หลายๆเป็นต้นสูงอินเทินเลยถมเขาต้นงาบบบนี้พื้นดิต้นงามากะมากาโพนมะขามถิ่นอีกเนาะสวนทวดินขังนี่เนาะยังท่านพอโลกใบยังโมลาย พาเบ่งสวนเมลีเนาะิืนเห็ดสวนคั่วเนาะขอคล่วห้านี้เลยเนาะเอาคล่วเขาบ้านเพิ่งกะปูผักบัวผองปอกักแพวพักเสริมผักหอมลอัน่านั้นเบี้ยพั้ได้างมันเดากม้าตายเดาเปี่ยผักนาง ตุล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 ไล่ลายทางในก็ไล่ลายเอาไปหวานในมันละมันขึ้นไล่าลายฝนมาตกมเาเต้าอยู่เฮือนสนามแผลโถจนหนาวในห้นนขางนะนาข่าวของเฮางามบ่างามบ่พี่น้อง รุ่นดำตามหลังเลยนี่ดำส่วงที่ฝนตกงามๆเนาะแต่กอขนาดโหงามอีหลีโหขวาดำรุ่นหลังเนาะหน่อยเอาจงตะกร้านี่ไว้เอากาไว้แหย่ตุงกับลุงพวงเนาะเขาก็เลยดำรุ่นหลังโหทำคนหน้าพักหวยนี่ก็สิงามกว่าหน้าบ้านแน่เนาะ คิดว่าหน้าผ่างห่วยงามกว่าเพราะหน้าผ่างห่วยนี่หย่ามันสิบลายสำมุยหน้าบ้านเนาะแต่ก็งามกะหน้าบ้านมันอยากนั่นให้หน้าบเพียงกันพี่น้องน้าแก่งมาส่อเลยโตต่ำโตสูงโตสูงหรือคิลไล่ไม่แต่หย่าโตต่ำนั้นงามแน่นอ่ะทามีทุนมีดยังกะ กขื่ออยู่ได้เนาะอยากดูดเนาะเอาโหลดมาปั๊บดินให้น้าผอหวยกัให้ได้เที่ยวโลกหนักกังามเลยเขานะเนาะยังเรือบ่อไร้หายพี่น้องเอาใจซอยหนึ่งเด้อใจซอยเด้อพี่น้องมาได้มาดำซอยเอาใจซอยกหนึ่งเด้อยังอยู่นี่แหละหายนี่เลยเนาะกับอยู่พูนยังอยู่สามสี่หายเลยเที่ยวแนมเห็นขี้ละลายนี่ รำซีำ่ไห้เหมือนยังมีอ่ะนี่ก็เมนเข่าของเฮาถอกแล้วเนาะพี่น้องตัวนี้ถอกแล้ว กำลังมานเนาะกำลังมานทองเบงอังหลงนี่เนาะกำลังมานทองเปิงเปิงทองคว่กขึ้นมาอีกขัอนหนึ่งมีเดินให้ลูกวานวานก็ไแม่เล่ bảo quay cái lúc nhà hay cái làm ngàm thì lúc lẹo này ngàm thì em thân lúc có bóng ngàm ก็เมนเขาหิงแขวงนะพี่ต้องกำลังเนาะกำลังยิงแข็งยืนดีเนาะกำลังยิงแขอกมาแมนทองแก่เนาะหิ้งแข็งเลยกำลังแมนพี่น้องเลยทองบักใหญ่บักใหญ่เลยผัวลุยเลยเขาผู้หักไอ้ทีเนาะ ้มเป็นยังไงพี่น้องพาเราอส้มถุงหายถงหน้าเนาะหย่าให้นี่กันบัวนาบ้านใดบัวนาถั่ให้นี่เนาะนี่ผมไอ้นี่น้าแห้งแต่เฮาลูกหย่าออกงามงามเนาะเป็นต้นข่าทันทีหยางละหย่าขั้วขเฮาแล้วให้นี่เฮาก็ต๊กให้นี่ยังเหลืออีกบ่หลายดอกพี่น้องเหลือให้นี่ ก็ให ch ้นี่แล้วก็ให้เทิงั่นเนาะสําหรับให้ติหยาลายๆแล้วค่ะคิดว่าจะโจ๊ะไว้เนาะคิดเบิ่งพี่น้องปูปุ้ยขวอมีหยาลายฮาจังหวะลูกหยาเนาะก็อันนี้เป็นหยาเสียบเอียงเขาเนี่หนวดปลาดุกเนาะให้นี่เนี่ยลายที่สุดแหละลายที่สุดของหน้าทงนี้เนาะที่ทางลุ่มนั่น หายตัวเล่นไลตัวอยู่พูนแค็หัวไดดปเน,นี่ยหนวดไดูก้าะนอกนา่ได้หายไหนกะหนากระบายพอประมานเนาะไปเขาก็ง,งามเขากำลังถอกแล้วพี่น้องเอ้ยสูสูนะเป็นกำลังแห่งใจไหนเด้อพี่น้องทำไรงพี่น้องเมื่อเลยรบ้านนี้พามาหลออสมข่าวสมนางเป็นได้แม่แรกเขาเฮงง,งามบะ <laughs> งามแต่ห้บ่มีหยาเด้อพี่เนาะกามีเปอร์ลายอยางคือ<ม>สอิทธากินอยู่เนาะคือคิดว่าไข้กว่าหน้าบ้านเล็กน้อยเนาะมานแล้วเขานั่น <c oughs> ถอก็ระมีถอก็ระมีเลยพอหน้าบ้านเ้านในหยาหัวแรงลายเนาะเขาห้าวกับงามยู่ได้พี่น้องาำแรงเลยได้หนีเน่ะซิเมื่อลรอบ้านเนี่ขึ้นแต่หน้าได้พากันลกหหยาหน่อยหนึ่งบลกลายพี่นนอะยันมันแล้วลกมือละน้อย จะสีเมืองแล้วเนาะขาอันนี้เขาไม่ขาวเตียงแด้พี่น้องอันนี้นขาวไม่ขาวเตียงกลมคือกันล้วได้นี่ยอันนี้แถวนี้กลมแล้วเขาเพิผนกันเนาะอันนี้ิ่นดําแล้วก่อนเ้ากกบสีกลมก่อนเนาะแถวส่วนแถวตะกาเแถวดาแล้วตําลังแต่ยังเขียวโอ๊ตโอเป็นเด็กน้อยอาย่แถวนี้เนาะก็พากันางขึ้นเมื่ออะไรปะก็ไม่แล่ ยาแรงพี่น้องเขาค่ะงามงามส้มเขาก็ซื่นหูซื่นตาเนาะใกล้ชอดเขาประดับดินแล้วนี้เขาแมนบ่เขาากเนาะอันนี้เขากระมเพราะว่างามลายเป็นใบพุ่ยวูดงามของเขากระมใบกอใบก้องพี่น้องก็สีเทาเขากำมือเขียวก็บวกหูเนาะมีกำน้อยหนึ่งแต่มันกำแห้งก็ต้องเป็นหมากเนาะกับหมากกับไม้มัน ก็พากัญญางเมื่อละพี่น้องเอ้ยก็อดอคอเขาใสาอีกแล้วก็สิได้เหตุบุญอีกเลยเตรียมกินขนมน้องมกกินท้องกลางไปเลยเบะกินมังได้นน่กาเล็กน้อยกัอุลุอและน้องวีน่จองน่ะมักอื้อหนึ่งน้องวีก็ได้กบโจมักอื้อพี่น้องโจมือหน้าเบิร์ให้น้องวีเขากินเบอร์เขาใส่ใส่ตู้เย็นไว้นะเซ็ตให้น้องวีเออเติด โจมือเอือหะมือห่อข่าวนน่ก็โจอีกแล้วเนาะโจกินอีกแล้วกาน้องกินหนึ่งมือเอือกโจมืออือผันหมากไล่เอ่ไม่และบอกใครประตูเขาอ้บเอาเองโอ้โอ้สะเทือนสะเทือนถอดินเากเนาะพี่นี่โอดินเทาปลุกละไม่ได้ใส่ห่อข่าวซ้ำ ปกติแต่ละปีห้าสิใส่หัวขาเนาะปีนี้เขาปุกละ,ละอ่ะ,อ,ะอ่าเบาสบายตอนน่ะในเ,เรือนเราโซเนาะก็เลยไม่ได้ปลูกช่วงนเนาะเบี้ยมาเขียบคย่อยคือมาเฮียอยู่นี่วะอ,อ,อ้าวเบี้ยมาเขียบขอมาเฮียอยู่นี่เบี้ยบหนึ่งมหายเล็ดลอดได้พี่น้องเห็น,นะคะ่ะ ขอซื้อได้ส่วนใไบไว่ายมองใหม่นะบ้านที่ส่วนไบไว่ายมองที่ปลอดภัยจากตีนงวัวอันนั้นก็ส่วนมองทีด,ดินไม่เท่าเตียงได้หน,นะเนาะโอ้เป็นไรงวงเขาคอกใสยแพนด้าก่อนมือในแพนด้าเองท่านเอางวัวงเขาบอกยิ่งพอว่ายมาแล้วแพน มาไหว้พื้นตัดพื้นลงเตาเอามกหวกกวนให็นไห้ใ pues ห้น้องกินเออไลงัวเขาเคาะกันนะ S <S ลุกแล้วไหมลุกแล้วแม่ลุกแล้วแม่เข่าเคาะแล้วแม่นอนเสยนอนเสยสองไมลุกสวไหลงัวเข่าเคาะก่อนมันโอ้ยชะอ้อนกระไรงัวงก,กับบลูุมันบ่ยะบ่มีไม่เส่ลูกเดินลูกอันนี้ซื้อบักลุดอนเด้อแต่มุง่ง <laughs> ดำย้อนเกือกขี้ตเมตาแม่ขี้หน้าขี้ต้ม อันนี้ได้สากมะนาวเมนมมี่นี่ะจ้ะบอจาหซื้อมะนาวมะนาวนะคุยนะอ้ยโลิอาเลยมอี่ขี้อ่ะโมลิอายเลยเนาะโลิอายเลยเนาะอืมอืมอันนี้ดาวเหนือดาวเหนือคนโกะบเขาขอเขา คืนสองมึงสองผลุกสองผลุกเห็นไหม้เอิญพี่น้องกินข้าวน้ำเนยเอิญพี่น้องกินข้าวน้ำเนยลาละเอิญพี่น้องกินข้าวนี่ละกินขห่อกับยังเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเนาะพี่น้องว้าวพี่หอมหมักแตงกับปลาแดกแซ่บบ่แซ่บบอเอิญพี่น้องกินน้ำเนยละ มาเด้อพี่น้องกินน้ำน้องวินวนมหิวแหงแ้งบ่มีของกินเลยกินไปหิวแห้งบ่น้องวิมียิวแหง้งข้างงานไงเด้อหน,นูแสบบ่ลูกเอิญพี่น้องกินน้ำไหนดุแสบอ่าไม่เอาชิมกันกับแป้งคลิปนี้เาก็สิขอจบซะก่อนเนาะพี่น้องคำลหนตอนน้องจะไปไร่หัวข้อออกกับซีเมอร์แ,นนแล้วเนาะ ขอลาสักก่อนเนาะพอกันคิมนาเดอร์บายบายทุกคนบ๊ายบละไงเหมือนนี่ม,มา